ไงอะ ไหวปะเนี่ยหายใจไม่ทันเลยเหรอ
ผิดจังหวะนั่งก่อนนั่งก่อนพี่ใจเย็น
โอ้เอานั่งก่อนนั่งก่อน โอ้ เอาน้ำมะเนี่ย เอาไหมลดหัวเปล่า หายใจไม่ทันเลยเหรอ หนักเลย มาเลย ถอยลงไปขึ้นมาตามลายอาจารย์เนี่ย ถอยลงไปเนี่ยขึ้นมาทางนี้ เคถอยไปอีก ถอยไปอีก ไงอะ ไหวปะเนี่ยหายใจไม่ทันเลยเหรอ
ผิดจังหวะนั่งก่อนนั่งก่อนพี่ใจเย็น
โอ้เอานั่งก่อนนั่งก่อน โอ้ เอาน้ำมะเนี่ย เอาไหมลดหัวเปล่า หายใจไม่ทันเลยเหรอ หนักเลย ต้องนอนก่อนเปล่า
แหกปากเยอะไปหน่อย
นี่นะครับประธานของเรา ไม่ไหวครับ พูดตามตรงว่าไม่ไหวเลย ยาหอมของแกครับ ลูบยันหัวเลยเขาเนี่ย <laughs> เย็นยันหัวเลยอ่ะโอ้โห
นั่งก่อนพี่ใจเย็นอีกแล้วครับถอดก่อนถอดก่อน
นาวีครับนาวี นาวีฮอนด้านะครับ โอ้นาวีซุปเปอร์วีติดหินครับติดหินอยู่ใต้ท้อง
พี่เวียไปขึ้นลายนี้ดิ
อ๋อ นี่ครับ ตอนนี้พักก่อนครับไม่ไหวพักก่อนนะ หินติดหิน ติดหินนะครับ อ้าวได้แล้วเคลียร์ได้แล้ว
ไปช่วยพี่เขาหน่อย
พักก่อนนะพักก่อนนะไม่ไหวพักก่อนนะ
ไปช่วยพี่เขาหน่อยเซ
ได้ไหมนะวี อาจารย์ช่วยเลยเดี๋ยวแขน นาวีไม่ดีอยู่ อ้าว ไหวไหม ครับ นี่ครับ จะมีลายหินนะครับดักไว้อยู่ โอ้โหข้างบนครับ ยื้อยุฉุดกระชากกันอยู่ครับเฮ้ ไปเลย ไปเลย โอเค โอ้ย ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้แล้วมันขุดแล้ว นั่นแหละ โอเค ไวกิ้งเรือไวกิ้ง เรือไวกิ้ง ไกลแล้ว เรือไวกิ้งครับหลักสูตรเรือไวกิ้งได้ไหม โอ้โหช่วยกันแล้วครับตอนนี้ อ้าวไวกิ้งเอ้ย อ้าวหนึ่งสองสาม เอ้ย เอา
ขอพักก่อนเป็นลม ไอ้วัน
ได้อยู่ไม่ต้องขึ้นเองอีกนิดเดียวเดี๋ยวไปนอนหลับ
เอาก้อนหินยัดไว้ดิ
ฝันไม่ดี
ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม